เคยรู้สึกไหมคะว่าแผนเปลี่ยนแปลงองค์กรที่ดูดีมากบนกระดาษเนี่ย พอเอาไปใช้จริงกลับพังไม่เป็นท่า เราเห็นกันบ่อยมากเลยนะคะ ที่แบบว่ากลยุทธ์ก็ดีทุกอย่างก็ดีแต่สุดท้ายไปติดที่แรงต้านของคนในองค์กร ซึ่งหลายครั้งเลย ต้นตอมันกลับเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดก็คือเรื่องการสื่อสารเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้เลย โดยอ้างอิงเนื้อหาและแนวคิดจากงานของอาจารย์ Manuskawin Changprayoon ผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การสื่อสาร เพื่อมาลองถอดรหัสกันดูค่ะว่าทำไมการสื่อสารถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วเราจะออกแบบมันยังไงให้สามารถเปลี่ยนแรงต้านให้กลายเป็นแรงสนับสนุนได้จริง ๆ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การทำความเข้าใจ 3 เสาหลักสำคัญของกลยุทธ์การสื่อสารเพื่อการเปลี่ยนแปลงในแนวทางนี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่เสาหลักแรกเลยนะคะ ในงานของอาจารย์มนัสกวินเนี่ยท่านเน้นย้ำมากๆว่า การเปลี่ยนแปลงจะไม่มีวันสำเร็จได้เลย ถ้าการสื่อสารมันล้มเหลวตั้งแต่ก้าวแรก มันต้องเริ่มจากการวางรากฐานการสื่อสารให้แข็งแรงก่อน
ใช่เลยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ย เราจะกลัวในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ การประกาศแค่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลง โดยไม่มีคำอธิบายที่ดีพอ มันเหมือนเปิดช่องว่างให้คนจินตนาการไปเองต่างๆ นานาเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคิดไปในแง่ร้ายไว้ก่อนเลยครับ
จริงค่ะ กลัวว่าจะโดน lay off ไหม งานจะหนักขึ้นหรือเปล่า
นั่นแหละครับ ดังนั้นการสื่อสารที่ดีในบริบทนี้เนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่การแจ้งเพื่อทราบ แต่มันคือการสร้างความเข้าใจร่วมกัน ซึ่งก็นำเราไปสู่เสาหลักแรกที่แข็งแรงมาก นั่นก็คือการออกแบบ Key Message หรือสาระสำคัญครับ
พอพูดถึง Key Message คนมักจะนึกถึงสโลแกนเท่ๆ หรือคำขวัญสวยๆ ที่แปะตามบอร์ด แต่จากแนวคิดนี้มันน่าจะลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห คนละเรื่องกันเลยครับ นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมากจริง ๆ Key Message เนี่ยไม่ใช่สโลแกนการตลาดนะครับ แต่มันคือแก่นความคิดที่ต้องการให้ผู้รับสารเข้าใจและจดจำได้จริง ๆ มันคือหัวใจของการสื่อสารทั้งหมดเลย ซึ่งหนึ่งในหลักการที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก็คือ คุณสมบัติของ Key Message ที่ดี ข้อแรกเลยนะครับ ต้องกระชับและชัดเจน
กระชับและชัดเจน
ใช่ครับ จุดนี้เป็นกับดักที่องค์กรใหญ่ ๆ ตกม้าตายเยอะมาก เพราะมักจะพยายามใส่ทุกอย่างเข้าไปใน Key Message จนกลายเป็นประโยคยาวๆ ที่เต็มไปด้วยศัพท์หรูๆ แบบว่า synergistic transformation for future ready enterprise อะไรแบบเนี้ย
ฮะฟังแล้วก็งงค่ะ แล้วก็จำไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ สุดท้ายไม่มีใครจำได้เลย แนวคิดนี้ย้ำว่า ถ้าพนักงานจำไปพูดต่อให้คนอื่นฟังไม่ได้ ก็ถือว่า Key Message นั้นล้มเหลวตั้งแต่ต้นแล้วครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วนอกจากความกระชับชัดเจนแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ข้อต่อมาคือ ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายครับ คือมันต้องตอบคำถามที่สำคัญที่สุดให้ได้ว่าทำไมเราต้องเปลี่ยน และเปลี่ยนแล้วเราจะได้อะไร มันต้องเชื่อมโยงโดยตรงกับเป้าหมายขององค์กร และก็ประโยชน์ที่จะเกิดกับพนักงานด้วย และข้อที่ 3 ซึ่งสำคัญมากๆ คือ ปรับใช้ได้ อันนี้เป็นศิลปะเลยครับ คือแก่นของสารต้องคงเดิม แต่เราสามารถปรับภาษา และวิธีการนำเสนอให้เข้ากับผู้ฟังแต่ละกลุ่มได้
อ๋อ การปรับสารให้เข้ากับแต่ละกลุ่มนี่น่าสนใจมากค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันไม่เสี่ยงที่จะทำให้สารบิดเบือนไปหรอคะ เราจะคุมโทนแล้วก็แก่นของเรื่องให้เหมือนเดิมทั่วทั้งองค์กรได้ยังไง โดยเฉพาะเมื่อหัวหน้าทีมแต่ละคนก็มีสไตล์การสื่อสารของตัวเอง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นความท้าทายจริงในทางปฏิบัติเลย แนวทางที่อาจารย์มนัสกวินแนะนำก็คือ องค์กรต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าคู่มือการสื่อสาร หรือ messaging guide ให้กับผู้นำทีมครับ ในนั้นจะระบุ key message หลักที่ห้ามเปลี่ยนเลย พร้อมกับตัวอย่างวิธีการสื่อสารสำหรับกลุ่มต่างๆ
อ๋อ เหมือนมี guideline ให้
ใช่ครับ เช่นเวลาคุยกับฝ่ายขาย อาจจะเน้นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยให้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นยังไง แต่พอไปคุยกับฝ่ายผลิต อาจจะเน้นว่ามันจะช่วยลดความผิดพลาดในสายการผลิตได้ยังไง แก่นยังคงเดิมคือ การเปลี่ยนแปลงเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แต่ประโยชน์ที่ยกมาจะต่างกันไปตามบริบทของผู้ฟังครับ และสุดท้ายคือต้องสื่อสารอย่างสม่ำเสมอ การย้ำเตือน Key Message อย่างต่อเนื่องจะช่วยตอกย้ำทิศทาง แล้วก็ลดความสับสนลงได้ครับ
เข้าใจเรื่อง Key Message แล้วค่ะ มันคือการวางรากฐานทางเหตุผลที่มั่นคง แต่ดิฉันก็นึกถึงหลาย ๆ ครั้งที่บริษัทมี Message ที่ดีนะ ชัดเจนมาก แต่คนก็ยังไม่อินอยู่ดี มันเหมือนกับว่าสมองซีกซ้ายเข้าใจ แต่สมองซีกขวายังไม่ยอมไปด้วย มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เหตุผลหรือเปล่าคะ
โอ้โห คำถามนั้นนำเราไปสู่เสาหลักที่ 2 ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ และนี่คือส่วนที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือ storytelling หรือพลังของการเล่าเรื่องครับ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ มนุษย์เราถูกตั้งโปรแกรมมาให้ตอบสนองกับเรื่องเล่าครับ ข้อมูลดิบๆ หรือตัวเลขในสไลด์อาจจะเข้าถึงสมอง แต่เรื่องเล่าที่ดีเนี่ยจะพุ่งตรงไปที่หัวใจเลย มันสร้างความผูกพันทางอารมณ์ในแบบที่ข้อมูลอย่างเดียวทำไม่ได้
ดิฉันสงสัยมาตลอดเลยค่ะว่าทำไมเรื่องเล่าง่ายๆเนี่ยถึงมีผลกับคนมากกว่าตัวเลข KPI สวยๆ ในงานของอาจารย์มนัสกวินได้อธิบายเรื่องนี้ในเชิงจิตวิทยาไว้บ้างไหมคะ ว่ามันทำงานกับสมองของเรายังไง
มีการอธิบายไว้ชัดเจนเลยครับว่า เรื่องเล่าช่วยให้เราสร้างภาพในใจ และก็เชื่อมโยงประสบการณ์ของตัวละครในเรื่องเข้ากับประสบการณ์ของตัวเอง เมื่อเราได้ยินแค่ว่าต้องเพิ่มประสิทธิภาพ 20%มันคือคำสั่ง แต่ถ้าเราได้ฟังเรื่องเล่าของทีม A ที่ต้องทำงานล่วงเวลาทุกคืน เพราะระบบเก่าที่ล้าสมัยทำให้พลาดช่วงเวลาสำคัญกับครอบครัว เราจะเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้น และอยากจะเห็นพวกเขาหลุดพ้นจากปัญหานั้นจริง ๆ ซึ่งแนวคิดนี้ก็ได้ให้ลักษณะของเรื่องเล่าที่ดีไว้ว่า ข้อแรกต้องสะท้อนความจริงครับ เป็นเรื่องที่จับต้องได้ ไม่ใช่เรื่องแต่งที่สวยหรูเกินจริง
หมายความว่าต้องดึงเอาเรื่องจริงของคนในองค์กรมาใช้นั่นเอง
ถูกต้องครับ และนั่นนำไปสู่ข้อที่ 2 คือ ใช้อธิบายความจำเป็น เรื่องเล่าที่ดีจะช่วยฉายภาพให้เห็นว่าทำไมเราถึงอยู่เฉยๆต่อไปไม่ได้แล้ว สภาพปัจจุบันมันมีปัญหาอย่างไร และภาพอนาคตหลังจากที่เราเปลี่ยนสำเร็จมันจะดีขึ้นแค่ไหน มันเปลี่ยนจากคำสั่งที่ต้องทำไปเป็นอนาคตที่เราอยากไปให้ถึงด้วยกัน แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ อาจารย์มนัสกวินเตือนว่า เรื่องเล่าที่สวยหรูเกินจริง หรือดูเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเกินไป อาจให้ผลตรงกันข้ามได้ คือสร้างความรู้สึกไม่ไว้วางใจได้เหมือนกัน ความจริงใจของเรื่องเล่าจึงสำคัญที่สุดครับ
แล้วเรื่องข้อมูลกับตัวเลขล่ะคะ เราต้องทิ้งมันไปเลยไหม
ไม่เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญข้อสุดท้ายที่หลายคนมักพลาด คือต้องผสมผสานกับข้อมูล การเล่าเรื่องไม่ใช่การมานั่งแต่งนิยายนะครับ แต่ต้องใช้ควบคู่ไปกับข้อมูลจริงหรือ Data เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ พูดง่ายๆก็คือ Storytelling จะทำหน้าที่สร้างแรงจูงใจ สร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ ในขณะที่ Data จะเข้ามาช่วยยืนยันความเป็นไปได้ และให้ความมั่นใจกับฝั่งเหตุผล
อ๋อ ให้มันสมดุลกันทั้งเหตุผลและอารมณ์
ใช่ครับ ภาพที่ชัดที่สุดคือการเริ่มต้นด้วยเรื่องเล่าที่จับใจเพื่อเปิดใจผู้ฟัง แล้วค่อยตามด้วยข้อมูลเพื่อปิดการขายทางความคิดครับ
ภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ เหมือนกับว่า แทนที่จะเดินเข้าไปบอกว่าจากข้อมูล Q3 เราต้องเพิ่มประสิทธิภาพ 20%ก็เปลี่ยนเป็น ผมอยากจะเล่าเรื่องของทีม A ให้ฟัง แล้วพอทุกคนอินกับเรื่องราว แล้วค่อยตบท้ายว่า และนี่คือข้อมูลที่ยืนยันว่าระบบใหม่จะช่วยแก้ปัญหานี้ และเพิ่มประสิทธิภาพให้เราได้ถึง 20%จริง ๆ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือการเปลี่ยนจากการให้ข้อมูลไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งขับเคลื่อนคนได้มากกว่ามหาศาลเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามี Key Message ที่เป็นเหมือนสมอง และมี Storytelling ที่เป็นเหมือนหัวใจแล้ว แต่เหมือนจะยังขาดอีกส่วนประกอบสำคัญนะคะ คือเรามีของดีอยู่ในมือแล้ว แต่จะส่งไปให้ถึงคนอื่นได้ยังไง เรื่องของช่องทางในการสื่อสารน่าจะสำคัญไม่แพ้กันเลย
สำคัญมากครับ และเป็นจุดที่หลายองค์กรพลาดแบบไม่น่าเชื่อเลย นี่คือเสาหลักที่ 3 ครับ คือการเลือกช่องทางสื่อสารที่ใช่ เพื่อเข้าถึงใจคนที่แตกต่างกัน ผมเคยเจอเคสที่ผู้บริหารส่งอีเมลอธิบายการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของบริษัท ยาว 5 หน้ากระดาน พร้อมไฟล์แนบอีก 3 ไฟล์
โห แค่ฟังก็นึกภาพออกเลยค่ะ
ผลก็คือแทบไม่มีใครอ่านจบเลยครับ <laughs> นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของการมีสารที่ดี แต่เลือกช่องทางผิดมหันต์
แปลว่ายุคของการส่งอีเมลฉบับเดียวถึงทุกคน หรือ Company wide email แล้วหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันหมด มันจบไปแล้ว
จบไปนานแล้วครับ หนึ่งในแนวทางที่สำคัญคือต้องระบุช่องทางที่เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มเป้าหมาย เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่า คนของเราอยู่ที่ไหนแล้วก็เสพสื่อแบบไหน ผู้บริหารระดับสูงอาจจะยังชอบรายงานสรุปที่กระชับ หรือการประชุมที่เป็นทางการ แต่พนักงานรุ่นใหม่อาจจะเข้าถึงได้ดีกว่าผ่านวิดีโอสั้นๆ บนแพลตฟอร์มภายในองค์กร หรือการคุยกันสบายๆใน town hall
หรือแม้แต่อินโฟกราฟิกในกลุ่มแชทของทีมก็ได้
ใช่เลยครับ การใช้ช่องทางที่หลากหลายหรือ multi channel คือกุญแจสำคัญ
ซึ่งมันก็หมายความว่าเราต้องทำงานละเอียดขึ้นมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คิดว่าจะพูดอะไร แต่ต้องคิดด้วยว่าจะพูดที่ไหน แล้วก็ต้องปรับรูปแบบการนำเสนอให้เข้ากับช่องทางนั้นๆ ด้วย
ใช่ครับ นั่นคือประเด็นถัดมาเลย คือปรับรูปแบบให้เข้ากับกลุ่มและช่องทาง Key Message เรื่องเดียวกัน อาจจะถูกสรุปเป็น Bullet Point ในอีเมล ถูกทำเป็นอินโฟกราฟิกโพสต์ในกลุ่ม หรือถูกนำไปขยายความเป็นเรื่องเล่าโดยหัวหน้าทีมในวงประชุมเล็ก ๆ ก็ได้ แต่ที่สำคัญกว่าการส่งสารออกไป คือสิ่งที่จะตามมาครับ
การรับฟังกลับมา
ถูกต้องครับ ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากในเสาหลักนี้คือ ต้องมี feedback loop การสื่อสารเพื่อการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การพูดทางเดียว ไม่ใช่การตะโกนออกไปแล้วก็จบ แต่ต้องเป็นการสนทนา ต้องมีช่องทางให้พนักงานสามารถถามคำถาม แสดงความกังวล หรือให้ข้อเสนอแนะกลับมาได้ และที่สำคัญคือ องค์กรต้องแสดงให้เห็นว่าฟังจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปิดช่องไว้เฉยๆ การนำ feedback นั้นมาปรับปรุงการสื่อสาร หรือแม้กระทั่งปรับแผนการเปลี่ยนแปลงบางส่วน จะสร้างความไว้วางใจได้มหาศาลเลยครับ
ฟังทั้งหมดแล้ว ภาพมันเชื่อมกันชัดเจนเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ 3 เทคนิคแยกส่วนกัน แต่เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องกันทั้งหมด แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ถ้าจะสรุปภาพรวมจากแนวคิดของอาจารย์มนัสกวิน อาจจะพูดได้ว่าการสื่อสารที่ได้ผลต้องเป็นกลยุทธ์ที่เป็นระบบ มีการออกแบบ ไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
สรุปได้ดีมากครับ ถ้าจะให้ย้ำถึง 3 เสาหลักอีกครั้ง ก็คือ 1. เริ่มต้นด้วย Key Message ที่เป็นแกนกลาง ต้องชัดเจน สื่อถึงประโยชน์และทุกคนต้องจำไปพูดต่อได้ 2. ใช้พลังของ Storytelling เพื่อสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์และแรงจูงใจ โดยมีข้อมูลจริงสนับสนุนเพื่อความน่าเชื่อถือ และ 3. เลือกช่องทางสื่อสารที่ใช่สำหรับแต่ละกลุ่ม และสร้างกระบวนการสนทนาสองทางผ่าน Feedback Loop ที่มีประสิทธิภาพครับ
เป็นการยกระดับการสื่อสารจากการเป็นแค่เครื่องมือแจ้งข่าว ไปสู่การเป็นกลยุทธ์ในการสร้างความร่วมมืออย่างแท้จริงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมา เพื่อให้เราได้คิดต่อยอดกันไปนะครับ กรอบแนวคิดที่เราคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่มุ่งเน้นการสื่อสารจากองค์กรไปสู่บุคลากร เพื่อสร้างความเข้าใจและลดแรงต้าน แล้วถ้าเราลองพลิกมุมมองกลับกันล่ะครับ องค์กรจะสามารถสร้างช่องทางเชิงกลยุทธ์ที่ไม่ใช่แค่เพื่อส่งสารออกไป แต่เพื่อรับฟังและนำความคิดเห็นของคนจากข้างล่าง ขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการออกแบบการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นได้อย่างไร จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรื่องเล่าที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้มาจากห้องประชุมผู้บริหาร แต่มาจากพนักงานหน้างานที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่จริง ๆ แล้วผู้นำมีหน้าที่แค่ช่วยขยายเสียงของเรื่องเล่านั้นให้ดังขึ้น ถ้าทำแบบนั้นได้ การเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกสั่งให้ทำอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกันครับ